สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ ทักทายสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้อง FC นะครับ อยู่ดีสำบายนะครับ แล้วก็สบายดีสำหรับพี่น้องฝั่ง สปป.ลาวนะครับ กะต่อเนื่องนะครับพี่น้อง อยากสิเว้าต่อเนื่อง เกี่ยวกับนักร้องหมอลำนะครับ ก็คือน้องคำหล้า ลำละคอนนะครับ ที่แต่ก่อนผมสิใช้เอิ้นเพิ่นว่าคำหล้า เพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็ได้บอกพี่น้องอยู่นะครับว่าผมเคยเฮ็ดคลิปนี้เกี่ยวกับเพิ่นเนี่ย ประมาณสี่คลิปนะครับ สี่คลิปตั้งแต่เพิ่นเข้ามาเมืองไทยใหม่ๆนะครับ แล้วก็จนคลิปสุดท้ายนี่รู้สึกสิเป็นคลิปขอบคุณ 300,000 วิวนะครับ แล้วก็มีคลิปที่ว่าน้ำท่วมบ้านเพิ่นหมู่นี้แหละครับ แล้วก็คลิปที่เพิ่นโดนหมู่พวกเพิ่นนะครับ โดนหมู่พวกเพิ่นเองเนี่ย ออกมาเว้าเรื่องปูมหลังของเพิ่นนะครับ ผมก็ได้บอกว่าคนไทยให้โอกาสนะครับ คนไทยให้โอกาสเสมอ สำหรับคนที่มีความสามารถแม่นบ่ครับ จั่งน้องคำหล้าที่เพิ่นเข้ามาสมัครกับหมอลำคณะใหญ่คณะหนึ่ง แล้วคณะนั้นเพิ่นก็บ่รับไว้ ก็ด้วยอาจสิมีเหตุผลหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่รู้นำเพิ่น เฮาก็บ่เว้าถึง แล้วก็ได้มาอยู่กับเพชรลำเพลิน เพิ่นก็รับไว้ เพิ่นก็พาไปบ้านเพิ่น รับมาจากบ้านอย่างดีพุ้นเนาะพี่น้องนะครับ พาไปหาพ่อหาแม่ รับจากพ่อจากแม่มานะครับ ให้เป็นลูกเป็นเต้านะครับ ผมก็เคยคิดว่าเฮ็ดคลิปเนี่ย เกี่ยวกับว่าอยากสิให้กำลังใจเพิ่นนะครับ อยากให้เพิ่นเนี่ยเฮ็ดสิ่งต่างๆ ให้มันดี ฝึกฝนให้มันเก่ง เห็นบ่ครับ มีชื่อเสียงเพื่อสิลบคำสบประมาท แม่นบ่พี่น้องนะครับ ผมได้เฮ็ดคลิปหมู่นี้มา แล้วก็สิบอกว่า ผมก็บอกว่ารอเบิ่งและรอให้กำลังใจเพิ่นอยู่ห่างๆ นะครับ หลังจากนั้นมาผมก็บ่เคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเพิ่นอีกนะครับ จนมาล่าสุด ผมก็ได้เฮ็ดคลิป ที่ว่าเพิ่นได้กลับไปฝั่งลาวนะครับพี่น้อง สาเหตุจากหยัง อันนี้ก็บ่รู้นะครับ บ่รู้อีหลีว่าสาเหตุจากหยัง เพราะมันเป็นเรื่องอาจสิระหว่างคณะหมอลำผู้ที่เพิ่นเอามาปลุกปั้นกับโตน้องคำหล้าเอง อันนี้ก็บ่อยากก้าวก่ายไปถึงขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากระแสที่ออกมามันเฮ็ดให้คนภายนอกได้รับรู้นะครับ ถ้าคนภายในบ่ออกมานะครับพี่น้อง คนนอกบ่รู้หรอกครับ พี่น้องคิดคือผมบ่นะครับ คนในบ่ออกมา คนนอกบ่มีทางรู้เด็ดขาดนะครับ นั่นล่ะ ก็เลยว่าเป็นเรื่องเป็นราว อาจสิมีน้อยใจหยังแหน่ อาจสิมีปัญหาหยังแหน่ อันนั้นก็บ่รู้ แต่สิ่งที่ผมเว้าหนักแน่นมาตลอดก็คือว่า เพิ่นเสียโอกาสนี้ไปพี่น้องนะครับ คนที่รอโอกาสแบบเพิ่นเนี่ย มีหลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้รับโอกาสนี้นะครับ แม้แต่คนไทยเองนะ มีความสามารถหลาย แต่ก็บ่ได้รับโอกาสดีๆ คือเพิ่น ก็มีหลายคนว่าเพิ่น เสียงเพิ่นก็ยังบ่ได้ อิหยังก็ยังบ่ได้ แต่เฮาก็พยายามให้กำลังใจเพิ่นว่าให้เพิ่นมาฝึกฝน เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งสิเก่ง สิได้เป็นคนมีชื่อเสียง สิได้เป็นนักร้องดังในเมืองไทย แม่นบ่ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนลาว คนลาวเองก็คอยเบิ่ง หลายคนก็คอยเบิ่งความสำเร็จ หลายคนก็คอยเบิ่งว่าสิไปได้ส่ำใด แม่นบ่พี่น้อง สุดท้ายแล้ว หรือยังบ่สุดท้ายผมก็บ่รู้นะครับ ณ มื้อนี้แม่นบ่พี่น้อง คณะหมอลำเพิ่นก็ได้ออกมาเว้านะครับ ทางน้องคำหล้าเองก็ได้กลับไปอยู่ฝั่งลาวเรียบร้อยนะครับ ก็คือถ้าเว้าง่ายๆว่า จบเส้นทางสายนักร้องสายบันเทิงในประเทศไทยเรียบร้อยนะครับ พี่น้องคิดคือผมบ่ การที่สิเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ อันนี้นะครับ เว้าถึงว่าเรื่องการเป็นบุคคลสาธารณะเนาะพี่น้อง คือว่าเฮาต้องยอมรับได้ในหลายอย่าง แม่นบ่พี่น้อง นะครับ จั่งผมเนี่ย เป็นช่องยูทูบนะครับ เป็นช่องสาธารณะที่พี่น้องสามารถที่สิเข้ามาคอมเมนต์ หรือเข้ามาอิหยังต่างๆ นานาได้ ผมก็ยอมรับไว้โดยดี คอมเมนต์มาผมก็ยอมรับแม่นบ่ครับ แต่การที่ผมสิโพสต์อิหยังออกไปเนี่ย สิเว้าอิหยังออกไป บ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้อง คิดแล้วคิดอีกนะครับ ตัดต่อแล้วตัดต่ออีกนะครับ กว่าสิปล่อยคลิปออกไปได้ คลิปหนึ่งเนี่ย เวลาแค่ 10 นาที 10 กว่านาทีน้อยๆเนี่ย ใช้เวลาเป็น 2 ชั่วโมง พี่น้อง นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าบ่ได้มีแต่พี่น้อง FC ที่เบิ่งผม มันมีทั้งลูกหลาน ญาติพี่น้องนะครับ ที่เบิ่ง เฮาเฮ็ดอิหยังออกไป ก็ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ ไสสิกฎของยูทูบ กฎชุมชนยูทูบอีกเยอะแยะนะพี่น้อง นั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องที่แค่ช่องยูทูบนะครับ ยังต้องระวังขนาดนี้ แล้วถามว่าน้องคำหล้า เจ้าสิเป็นบุคคลสาธารณะ เจ้าต้องระมัดระวังโตขนาดใดนะครับ เจ้าบ่ผ่านขั้นแรกไปได้ เจ้าก็บ่สามารถที่สิดังต่อไปได้ พี่น้องคิดคือผมบ่ครับ ทุกคนนะครับ ผมคิดว่าบ่มีไผได้ชื่อเสียงเงินทองมาง่ายๆนะครับ ประเภทมาแล้วดังเลยเนี่ย ผมว่าหน่อยนะพี่น้องเนาะ คนไทยเฮาเองเนี่ย เฮาก็เห็นกันอยู่นะครับ นี่เป็นคนลาวนะครับ แต่มาอยู่เมืองไทย ผมถามว่าการที่มาอยู่เมืองไทย เฮาต้องปรับตัวอีกหลายอย่างพอสมควร แม่นบ่พี่น้องนะครับ ไสสิเรื่องมาเนี่ย ผมถามว่าใช้วีซ่าหยังเข้ามาอยู่เมืองไทย ถูกต้องบ่ แบบใด แม่นบ่ครับ มันก็มีปัญหาหลายอย่างจิปาถะ แม่นบ่พี่น้อง ทีนี้เฮาก็ต้องก้าวผ่านมันหม่องนี้ให้ได้ ในเมื่อก้าวผ่านจุดหม่องนี้ไปบ่ได้ ก็ลืมได้เลยว่าโอกาสที่สิสูงไปกว่านั้น ดังไปกว่านั้น มันก็บ่ได้ ทั้งๆ ที่น้องคำหล้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้มี FC คอยที่ซัพพอร์ต คอยที่สิให้กำลังใจเพิ่นนี่หลายนะครับ คนไทยเองเนี่ยบ่ได้คิดว่าอยากซ้ำเติมเพิ่น อยากเหยียบย่ำเพิ่นดอกครับ คนไทยบ่เหยียบย่ำอยู่แล้วนะครับ แต่สำคัญ เพิ่นเฮ็ดบ่ผ่าน ถ้าเพิ่นบ่ผ่านจุดนี้ไปได้ คนที่สิเหยียบย่ำเพิ่นก็คือคนลาวเอง ส่วนหนึ่งนะครับ ก็รออยู่แล้วนะครับ แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าก่อนเข้ามาก็มีกระแสเรื่องปูมหลังของเพิ่นนะครับ แต่คนไทยก็พยายามที่สิให้โอกาสรอเบิ่งว่าเพิ่นสิไปได้นั่นส่ำใด แม่นบ่ครับ คนที่เข้ามาคอมเมนต์สิ่งต่างๆ นานาว่าเฮาบ่รู้จริง ก็อย่าไปเว้าเรื่องเพิ่น ก็บ่ได้เว้านะครับ บ่ได้เว้าเรื่องของเพิ่น แต่ที่เว้าคืออยากให้กำลังใจเพิ่น อยากสิบอกเพิ่น อยากสิให้ข้อคิดกับเพิ่นว่า คนที่สิมาเป็นคนสาธารณะ คนที่สิดังได้ ก็ต้องอดทน ต้องผ่านจุดเริ่มต้นไปให้ได้ เฮาสิมาใช้ชีวิตคือเฮานอนอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ มันก็บ่ถูก แม่นบ่พี่น้องนะครับ พอเฮาออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้ว เฮาต้องเผชิญทุกอย่างด้วยโตของเฮาเองนะครับ ผมก็คิดว่าสิต้องรอเบิ่งต่อไปนะครับว่า แต่สำหรับการที่ว่าสิมาดังอยู่ในไทย สิมาเป็นนักร้องอยู่ในเมืองไทยนั่น ผมว่าเบิดโอกาสแล้วนะครับ เบิดโอกาสแล้วนะครับ ผู้คนที่สิไปสนับสนุนอยู่ไปต่างประเทศหรือไปไสกะ อันนั้นเป็นเรื่องของเพิ่น เพิ่นได้ดี เฮาก็ดีใจนำครับ บ่ได้ว่าดอกพี่น้องนะครับ ก็ดีใจนำเพิ่นนะครับ นั่นล่ะ สาระมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้อง ก็คือแค่ว่า เรื่องการที่ว่าสิเป็นบุคคลสาธารณะ ต้องผ่านจุดเริ่มต้นจุดที่ลำบากให้ได้ แม่นบ่พี่น้องนะครับ ต้องรับมันให้ได้นะครับ แต่ ถ้าเจ้าผ่านไปได้ เจ้าก็มีโอกาสที่สิโด่งดังไปหน้า แต่เจ้าผ่านไปบ่ได้ ความหลังของเจ้ามันมี คนไทยบ่ได้เหยียบย่ำเจ้า แต่คนลาวเองล่ะสิเหยียบย่ำเจ้านะครับ ก็ฝากไว้คิดแค่นี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ